โอเค คนในกระทะนะครับ ไปเลย
ใส่น้ำมันน้อยไปเปล่า
ไม่น้อยหรอก สุดหล่อของเรากำลังทำข้าวผัดข้าวผัดกินเองนะครับ เป็นข้าวผัดสูตรออสการ์นะครับ
โอ้ เอาข้าวไปผัดเลยนะ
ครับ พ่อครัวกำลังสอบถามขั้นตอนการทำจาก คนกินด้วยนะครับ <laughs> เมื่อกี้ใส่อะไรบ้างนะครับ มี น้ำตาลหรือยังครับ อ๋อใส่ซีอิ๊วดำแล้วเหรอครับ เอ้ยน้ำมันหอยเนาะ นี่ครับ การใส่สูตรนะครับ เผลอแป๊บเดียวไม่ได้เลยนะครับ ต้องถ่ายตลอดการทำครัว
ไม่แล้วมั้ง
ข้าวผัดสูตรอร่อยของออสการ์นะครับ ต้องใส่น้ำอะไรเพิ่มไหมอ่ะ
ไม่ต้องใส่หรอกมั้ง
ไม่มันดูแห้งไหมเปล่า
เออใช่ไข่มันน้อยไปเปล่า
เอาไข่มาเดี๋ยวเอาให้ เอาอันนี้เพิ่มไหมลูก อันนี้เพิ่มไหมครับ
ไม่ต้องไม่ต้องก็ได้ รสชาติจะออกเป็นไงอ่ะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรหรอกเดี๋ยวก็ต้องอร่อยแน่นอน
ไข่เนี่ยมันกลายไข่เจียวเนี่ยมันกลายไข่เจียวแล้ว
ก็ต้องคลุกคลุกเคล้ากันสิครับ ไม่เป็นไรหรอก ยังไงก็อร่อย มั้ง
อืมมั้ง ไม่ตามสูตรอะไม่เหมือนไม่ตามสูตรไม่ได้
เป็นข้าวผัดไข่ที่ไม่มีหมูและไม่มีกุ้งนะครับ
ข้าวผัดเปล่า
เป็นข้าวผัดเปล่าๆนะครับ
กินแก้เบื่อ
เอาซีอิ๊วขาวไหมครับ เต้าเจี้ยวไหมครับ
ใส่ไปอ้วนใส่ตาย
เพราะว่าข้าวไข่น้อยไปหรือเปล่านะ ไข่เพิ่มไหม
ไม่ต้อง
นี่การ โชว์ คลุกตะหลิวนะครับ ต้องอร่อยแน่เลย อ้าวเสร็จแล้วเหรอ
เสร็จ เสร็จแล้วแค่นั้นแหละ
เสร็จเร็วจัง
ไม่หรอก
อืมก็ได้อยู่นะ อืม ก็ได้อยู่ นี่ทำไมร้านเขาทำแดงๆนะ เขาต้องใส่อะไร ใส่อะไรแดงๆลงไปนะ
ร้านอะนะ
เออ บางร้านไหนป่ะ
แล้วก็เราไม่
ข้าวผัดแดงๆ เขาใส่อะไร
สูตรของแม่ไม่เกี่ยวกับสูตรของร้านเขา
เขาใส่อะไร มะเขือเทศหรือเปล่า
เขาประหยัดตังค์
ใส่สีหรือเปล่า ข้าวผัดที่แท้นะครับ ต้องเป็นแบบนี้นะครับ เป็นข้าวผัดกับไข่นะครับ
โอ้เออโอ้เออ
อุ้ยร้อนเหรอ ร้อนเหรอวาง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 ก่อน วางก่อน ออสการ์ใจดีเหลือให้นะจ๊ะ
ใครใครมาก
เหรอ จริงเปล่า
ลองมาก่อนพออาจารย์ว่ามันตักกันนะเดี๋ยวเดี๋ยวขอชิมบ้างนึง